สบายดีทุกคน ตอนนี้พบกับสองน้องบอยสาวผู้ไทยคือเก่า มื้อนี้สิมาสิมาเฮ็ดหยัง
มาตำมังหุ่ง
<laughs> แต่มาหุงกับน้องชายทุกคน มากินน้ำกันเด้อ
มาหูกับน้องชายทุกคน
<laughs> นี่ทุกคนมาหุงเฮากะ สี่ลอกอันนี้กะ มาหุงนี่น้อยนะทุกคนเอ้ย <laughs> อ้ายน้องสายยาก เค้กอย่าเอาไปเอาให้ยังมีนะ ตัวอย่าง ฮะ
นี่นะ
เอออะไรยังล้าง เลาะก่อน
Yeah. เอาไป ปูจู
นี่คือมะฮุ่งเนาะทุกคน
เอาไป
มะฮุ่งกาหน่อยน้อยนะคะ หน่อยน้อยหนึ่งเลย
ยังก็จิวบู
มีดกาไม่เข้าทุกคนเลยมีดบ่เข้า ลอกกา ได้กินอยู่บ่ใช่ มีดนี่ใช่ ใช่ นี่ทุกคนเลาะได้เลย เอากับซิคูดมันจ้ะ โอ้ยอันถูกกะ
ได้ไหม บัวเอาพวงเอาไว้เอาพวงไว้ มาให้
มันบอกเข้าทุกคน
ทำไม่เป็นเรื่องเจ๊เลย เจ๊บอกไว้เนาะ
นี่ทุกคนเฮาจักแล้วแล้ว เฮากะสิตำมานี่ ตำด้วยครกใหญ่เลยทุกคน ครกกับบักใหญ่หนึ่ง หาผักเขือกันทุกคน มีแต่มักพริก ผงใหญ่ๆเลย แล้วผักเทียมอยู่ใส่ ใส่ผักเทียม แล้ว ใส่มะพริกเผาจ้า เติมมะพริกอีก ใส่มะพริกลงไป ปรุงก็เนาะ ปรุงก็ยังตามเนาะ
อืม อืม
ใส่หลายแซ่บหลายจ้า โดย
ว่ากลับมาบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ่
จำหมดเช็คปรุงก็เหรอ
ฮะ
ปรุงก็เหรอ
ค่อยปรุงเลย
เอ๊ะทำปูเป็น แต่เราไปได้หรอวะ
เอ้ยยังไม่ได้ใช่ โทรไป น้ำมะนาวก่อน ใส่มะนาวจ้า มะนาวมันเป็นยังไง เชื่อเสื้อลายปะ
โอ้ ไม่ใช่อะไรกันยา
มีแซ่บไหม เอาไปได้อีก
เบิดน้ำตาแล้วปะ
เอาใส่ทุกคนตอนนี้ เอาเป็นผู้ค้า ไม่เหม็นนะ ไม่เหม็นนะ
มันก็ไม่เห็นหรอก
ไม่เชื่อกัน
เดี๋ยวกัน
ไม่ซุกนี่
ได้มันจะท้อง แม่มันเข้าแม่
นี่มาเด้อทุกคน มาทุกคนกินน้ำกัน
วันนี้สาลาย
แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ มาละ
ไม่เข้า มามาทุกคน
เอาไหนมันบ่ได้หรอก ดื้อจะลุง มันหนาแต่ปีนึง หยิบ บ่แล้วเขากินบ่ละ กินก็กระบอกละ
แซ่บแซ่บ
ใจเนาะ
บอกว่ากินกระตะเฮงแน่นอน มีคนนั้นท้องไปด้วย
กระบอก
เออ
พ่อกับปิ้งอยู่แล้ว
โย เคนกับเคนกะ
พ่อ
นะ
นาเนี่ยเราจะคือคนคนหนึ่ง
ไม่เอาค่อยบอก
บ่เหลกูสิไปหา
ยังยังไม่โพสที่ยังไม่พออย่างนั้น
งานหน้าจำได้ มาขาผู้ไปหาไปหาเลย
เอาเหรอ
ไปหันดำนะกูไปด
แม่เขาไปดำแม่เขาไป
แต่ไม่คนวันดีเลยคือไปดูดับอยู่ตัวนานะ
ไม่ชู
อัดประตูกระดาษ นาเราลายแต่เองนี่
มาแซ่บเลย
หน้ากับเกงเขียนขากับเขียนขาหรืออะไรคือ
ประตูเรา
ได้ได้ดีนะ
คือเบิ่งก่อนดำไปไหมนะคะ
วัน
วันหน้าปีก็ทำปี เรียกการกับตัวนี้
น่ะ เขียนขา อย่าง อย่าง อะไร เท่าไหร่ ล้านสี่
อร่อยอร่อย
เอามาหาแล้วบอ
แต่นั้นพูดแล้วว่าสี่ล้าน
ล้านสี่นั่นแหละไม่ขายล้านสี่ล้านนะ
ผักฟัง เผื่อทางร้านก็เผื่อว่าสี่ล้าน ผักพันบอ
ล้านสี่
ผักกระป๋าไป
ให้เขาล้านล้านนึง
เห็นตอนไปนะสามคนพากันไปใช้ไปน้องหิน เออไปน้องหินพาไปพามาเธอ
ล้านสี่
เนี่ยผัดมือมือมันขอไปถือรถเลยนั้นไม่ถือหัว
เอาหาพันสองล้าน
อืมมันก็ไม่ได้เนาะ
อืมคือแน่แล้วก็อ่านมันนั่นเอง
อืม
ตัดนี่
อืม
แล้วก็ โถแน่ตีนแน่
อันนี้เท่าไหร่รถ
เพราะทีมเนี่ยมือถือโถมันตีนะ
รถตีนบ่
นะ
รถตีนของเจ้านะ
โถที
ตีนจะโถ
ปีอันตีนนะ
ชุก
น้ำไผ่เนี่ย
ชุกมาชุกเองเชียวใส่ข้อ
อืม
ข้อเละเนี่ย
โอ้ยการส่งร้านนะบางบ้าที่ไปเอา
ไอ้ที่ห้าเชนที่ไปเอาเงินนะ
อืม ถ้าร้านที่ไปเอาให้ อยู่มือนั่นตอนนั้นก็ได้ มองตัวมา
เมืองข้าวมันจะอยู่เมืองข้าวโห
อยู่ใช้เลยเนี่ย
ก็
เชียงโต
ร้อยอยู่ถือ
อยู่ตุยบอก
โอ้ยห้าไปจะเก่งจะชุยห้าไปห้าไกลมาไกล
อยู่แต่เมืองเขา
เมืองถูในเมืองกู
อืมเมืองเก็ก็
กลุ่มกูอัน
ผู้มาอืม
กูตำรวจบ้านเมืองเขา
อืม
ทราบไปเด้ไปจด ซื้อชุนอ้อยเขา
หวานกับกับปั้มมารถนะนะเขาคุยนะข่าวอะรถเต็งนะเขาได้ออก
หาแก้ชื้นแจง เอาว่านี่บ่
เออ
นี่ของออกอ่ะ บอกเขาจะเอาทำบ่ายนู่นทำบ่าย
อืม
ทำจะน้ำเนาะทำจะน้ำ ปูนี่
เออเขาก็ลากเอาดูฟู
ได้ทำมาจะละตั้งอือ
เขาลากเอาดูฟูแล้ว บทกับอดีตเนาะ
อืมเขาเปิดดูสีจำน้ำเนาะ
เออในนั้นบอ
นู่นเขาที่ใช่
พอว่าเขาไปเที่ยวจะเบิ่งหนังแต่จะมีแนวกิน
กูบระ
มีตู้
แล้วแน่
เขาก็ซื้อมากินผู้เฒ่าก็ไม่นะ
ยันว่า
พวกยังได้รถ
กระปั๊ม
ยันว่าพอ
หาย
เนาะ
ไปเที่ยวลิ้นเบิ่งหนังแต่จะมีบ่อนบ่อนชมทำไมเนาะ
ก็มีอะเขาบอกเขาขายก็มี
อืม ก็ไม่มีนะ อ้าวเขา
หานได้
เราก็โอเค
ก็ไปน้อยจู่ชี
เอ๊ะ
เก่งน่าจะไปถามหาป้าแล้วด้วย
วายนี่ก็เข่ง
อย่ามาเฮาสเพชร
ยำอึกเนาะ
กินแล้วเด้อ
ยังได้
ใครบอกเขาตัวเออเฮาสเพชร
น้ำมัน
ว่าเราเคยเห็นเห็นเราเห็นอะไรเลยเห็นอะไรเต้
คุณพันของพัน
ไปผ่านไป
แค่นั้นไม่เลยเห็นเลยเลยเห็นอย่างเงี้ย
เอามาไอ้ตัวนั้น
ผิวพอยังหมอนแล้วพ่อยาหัดเป็นกระปึ๊บ
อันนี้ยา ไปซื้อว่านี้ ก็ได้เขาเรื่องให้เสียว
ไปนึ่งข้าวกัน นึ่งข้าวต่อทุกคน อ๋อน้องแมว
แล้วเราสามารถเอารถขึ้นรถ
แมวไผ่นี่
จับมือขาย ตอนนี้ยังไม่กินนี้
จนมืดทั้งวันเลยเหรอ
ที่มาเหือแปดโมงครึ่ง
เออเราไปหาอ่ารถดูเซโน่ก็มาที่จะไปก่อน ราคาเท่าไหร่มันจะเซโน่
ไปโรงเรียนไปหาที่โน่นเนาะไปโรงเรียนหาที่โน่นก็ คนแปดสิบ ก็ที่สามฝั่ง ข้ามไปที่ข้ามไปกันมาแต่พูดเราลงมาแต่ที่ ที่พี่กับผมพี่ ก็ฆ่าไป แล้วมันทักกู้เลยแล้ว
ลากมันรุด
ชอชอชอ ไก่ เป็ด เค้กที่ใส่คือประมาณเลย
เอาตรงด้วย กันสามคน
มาแล้วจ้า
ไปถึงแล้ว
รถนะไม่ได้ฟังได้ยังหรอก
อ่ะเนี่ย ก็ค่ายขายเราจำจ้ะอันนี้ผมไม่ต้องก็ค่ายแต่ว่าอ่ะจำจ้ะ ก็จักจักปั๊ม มันเป็นห้าว่างเนาะครับโมง ห้าว่างเลย
เป็ด
หายใจเหรอ พ่อกับพี่อื่นที่มีมาจับ
ยางลูกที่รถไถ
เอาเขาก็เจ๊ก็แบบ
มีว่าเป็นจ่าเองแต่ที่ไหน
บ่อยเลยรู้ครับว่า
บ่อยมึง
ได้มึงเอาเบอร์จู
นึ่งแล้วจ้าทุกคน ตะเวนที่ตกดินแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเด้อทุกคน บ๊ายบาย